วิทยาลัยแล้วค่ะเพื่อที่จะไป กลุ่มนะคะ
คุณฐานิดาคะ
ค่ะนักศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
คือ
และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดค่ะของหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
ค่ะในขณะนี้นี่ปัญหาความวุ่นวายดูก็ท่าทางจะยังไม่สงบลงเลยใช่ไหมคะดูจะเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
ดูจากสถานการณ์แล้วนะคะค่อนข้างที่จะร้อนแรงค่ะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มแกนนำของนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงได้มีการเคลื่อนรถเคลื่อนที่นะคะแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬาราชมังคลาสถานค่ะแต่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าการมุ่งหน้าไปครั้งนี้จะเกิดเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันจะเป็นการปะทะกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นฝากเตือนทั้งคุณฐานิดาทั้งคุณสุวิมลระวังตัวด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตามผู้ชุมนุมในช่วงนี้ไปแล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงรายงานกลับเข้ามาทางสถานีอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะนี่คือการรายงานเข้ามาของผู้สื่อข่าวของเรานะคะที่ไปปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงทั้งคุณสุวิมลจินมูลและคุณฐานิดาสง่างามค่ะก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นอย่างที่คุณฐานิดาบอกไว้นะคะว่าเลนฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มนปช.ขี่ผ่านมาแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของคำพูดเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้
สวัสดีค่ะ
ทางด้านของ กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยมีการวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนนะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บก็เมื่อสักครู่นี้ที่คุณฐานิดาและคุณสุวิมลบอกไว้ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ไม่เห็นแล้วว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเห็นเพียงแค่กองเลือดที่อยู่บริเวณซอยรามคำแหง 57 เท่านั้นเองนะคะแล้วในเวลานี้ทางแกนนำก็พยายามที่จะประกาศอยู่บนรถปราศัยเพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่ในกรอบอยู่ในวงที่จำกัดแต่ว่าจากภาพที่เราเห็นจากหน้าจอในขณะนี้ว่าแกนนำก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ค่ะเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยก็มีการเดินเท้าจากบริเวณหอนาฬิกาด้านหน้ามหาวิทยาลัยที่เขามีการรวมตัวการชุมนุมตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเพื่อที่จะเดินเท้าไปที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีการระบุกันไว้นะคะว่าจะต้องพยายามป้องกันไม่ให้สองกลุ่มคือกลุ่มที่ต่อต้านระบอบทักษิณบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยไปปะทะเข้ากับกลุ่มนปช.ซึ่งมีการนัดรวมตัวกันครั้งใหญ่อยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่งอีกจุดหนึ่งผู้สื่อข่าวของเราคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะคะก็ได้มีการปักหลักดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณรามคำแหงอยู่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามกันได้พร้อมๆกันค่ะเชิญค่ะคุณวีรยุทธ์คะ
ครับคุณนัชลีครับสถานการณ์ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะโกลาหลเลยทีเดียวนะครับที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นนักศึกษา แสดงความไม่พอใจนะครับ จากกลุ่มที่แต่งกายใส่ชุดสีแดง นะครับเข้ามาในบริเวณใกล้เคียงกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยและเกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ บริเวณฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีรถแท็กซี่นะครับสีเขียวเหลือง1คันนะครับขับเข้ามาซึ่งมีสัญลักษณ์ว่าเป็นกลุ่มนวชทำให้กลุ่มนักศึกษาไม่พอใจนะครับเข้าไปรุมล้อมแล้วก็
ค่ะ
ทุบรถแท็กซี่จนกระจกหน้าแตกนะครับ
ค่ะ
โกลาหลประมาณสัก5 นาทีครับสถานการณ์จากนั้นคนขับรถแท็กซี่ซึ่งอยู่ด้านใน
ค่ะ
นะครับก็ได้พยายามขับรถฝ่าวงล้อมของกลุ่มผู้ชุมนุมจนออกไปได้นะครับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่สภาพรถค่อนข้างเสียหายเลยทีเดียวและขณะนี้ก็ ผู้ชุมนุมก็ยังคง ปิดถนนบริเวณฝั่งเดียวกับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับซึ่งการจราจรไม่สามารถเคลื่อนตัวไปได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งมุ่งหน้าไปยังสนามราชมังคลากีฬาสถานรถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆครับแล้วก็ ผู้ที่ใช้เส้นทางแล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงตรงจุดนี้โดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนปชครับ